เดี๋ยวแป๊บนึง
พระจันทร์คืนวันลอยกระทงค่ะ สิบห้าค่ำนะคะ
เริ่มเหยียบมัน
วันนี้ค่ะ ดูที่ พระจันทร์สะท้อนลงสระน้ำที่บ้านนาของป้าแม้งค่ะ
ก็สวย
สวยงามมากเลยป้าแม้งกับลูกๆและหลานนะคะ
เห็น อีกรูปหนึ่ง
จะมาลอยกระทงค่ะ มีกระทงกระทงเดียวนะคะ อ่าลอยทั้ง family นะคะ ทั้งครอบครัวค่ะ <laughs> ค่ะ ตรงนี้แหละ ตรงที่เราเอาอาหารให้ปลาทุกวันนี่แหละ เราจะมาลอยกระทงกันค่ะ หลานน้อยก็มา ดูพระจันทร์สวยงามมากเลย
ถ่ายรูปให้นะ
กระทงครอบครัว มีกระทงเดียวนะคะ อธิษฐานลูกจับด้วยกัน อธิษฐานในใจทุกคน
อดีนก็จับสิลูก
เปิดแฟลชเฮ็ดอิหยัง
มันมืด
เปิดก็ได้
ถูกแล้ว
มา
เดี๋ยวถ่ายรูปให้คุณครูก่อน
ส่งไปให้หนูด้วยนะ
เดี๋ยวสิได้ถ่ายถ่ายรูปให้ลูกอยู่เด้อ
อ่ะจับก็พอ จับไว้
อาทิตย์
อันนี้แม่สินะเดี๋ยวเพิ่งแม่เปิดกล้องก่อน
พระจันทร์
กล้องโทรศัพท์แม่มันค้าง อืม
ดู
บอกว่าอย่าเฮ็ดหน้าจั่งซั้น
ดูพระจันทร์ ตรงเลยนะคะ ตรงที่เราลอยกระทงกัน
มาเลย ว่า แม่ย้านปลาตอดกระทงหั้นนะ
<laughs> ดูปลานะคะปลา
ตรงนี้ไม่มี
ปลาขึ้นมา
มีใหม่บ่
ฮุบเล่น
ใหม่อยู่ตรง
มีไม้ไหมลูกเออ
เออนั่นแหละ
นั่นแหละ
นั่นนะ
เดี๋ยวลูกนะ
ดีไหมจะตกลูกให้พ่อทำ
อ้าย บูชาเจ้าแม่คงคา สิ่งไม่ดีก็ลอยไปกระทงนำไป
ปวดขาเลยนี่พ่อขาสั้นหลายปวดขาเลยนี่
ขึ้นไปตัว
พระจันทร์
ส่งไปให้หนูด้วย
เงาของพระจันทร์ในน้ำนะคะ โอ้ สวยงามมากเลย
ไม่
พ่อก่อนพ่อ
ต้องแม่
ดูสิ มันตรงกันเลยอ่ะ ดูดิ พระจันทร์
เอาไม้มา
พระจันทร์กับกระทง เห็นไหม
จัดการ
ดินขึ้นมาลูก
ขอบคุณมากค่ะ
จะมาตัก
สวัสดีค่ะ